ดูหนัง 4K จากแอป Netflix Apple TV Disney Plus Hotstar Amazon Prime Video แผ่นหนัง 4K Blu-ray หรือจากโรงหนังอย่างไหนคุณภาพของภาพดีที่สุด เดี๋ยววันนี้ผมเฉลยให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ มีหลายท่านถามผมมานะ เฮ้ย เราดูหนังนะ 4K จาก Netflix Apple TV นะครับ แผ่นหนังแบบไหนเนี่ยภาพชัดที่สุด เห็นขึ้นชื่อว่า 4K เหมือนกัน นึกว่าชัดเท่ากันนะจริงๆไม่ใช่นะครับ โอเคว่าชัด 4K เหมือนกัน 4K คือ resolution ครับ 3840 คูณ 2160 เท่ากัน แต่มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ท่านจะต้องพิจารณานะครับ ที่เรียกว่า bit rate เห็นไหมเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษแบบนี้ bit rate นะครับ ซึ่งแปลง่ายๆเลยนะครับ แปลว่าจำนวนของข้อมูลที่เขาส่งมาให้เรารับชมนั่นเอง มีหน่วยเป็น megabit per second นะครับ ยิ่งเลขตัวนี้สูงนะครับ ตามหลักการแล้วคุณภาพของภาพก็จะยิ่งสูงตามครับ ซึ่งผมขอเริ่มจากแอปแรกเลยนะครับ เป็นแอปดูหนังและซีรีส์เนี่ยยอดนิยมอันดับหนึ่งในไทยและในโลกเลยก็คือ Netflix นั่นเอง หนังและซีรีส์ของเขาหลาย ๆ เรื่องเนี่ยภาพเนี่ยให้เป็น 4K HDR แบบ Dolby Vision เลยนะ ส่วน bitrate ที่เขาส่งข้อมูลมาให้เรารับชมเนี่ยนะครับเฉลี่ยนะจะอยู่ที่ประมาณสัก 15 ถึง 17 เมกะบิต per second นี่คือตัวเลขที่โชว์ขึ้นมานะครับ คุณภาพของภาพก็ถือว่าดีใช้ได้เลยสำหรับการ Streaming ระบบเสียงเนี่ยขั้นท็อปสุดนะครับ บางเรื่องเนี่ยเขาก็ให้ Dolby Atmos มาด้วยนะค่าสมาชิกเนี่ยถ้าเราอยากจะดูหนังแบบ 4K HDR Dolby Vision ก็จะอยู่ที่ประมาณ 420 บาทต่อเดือนครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะเปรียบเทียบกับแอปที่2นะครับ ซึ่งเป็นบริการ Streaming ดูหนังแล้วก็ซีรีส์เหมือนกันแต่นะครับคุณภาพไม่ถึง 4K นี่ HBO Go เห็นไหม HBO Go เนี่ยก็จะเป็นบริการ Streaming นะครับของทางฝั่งอเมริกา ก็จะมีหนังตะวันตกมากมายเลยนะ อย่างพวกเครือ Warner แบบนี้นะฮะ พวกซีรีส์ Game of Thrones ต่างๆ แต่ Maximum ที่เขาส่งมาเนี่ยสัญญาณภาพก็จะอยู่ที่ 1080p เท่านั้นนะครับ แล้วก็ bitrate เนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำนะเนี่ยอยู่ประมาณสัก 3-5 เมกะบิต per second เท่านั้น <laughs> ถือว่าต่ำต่ำพอสมควรเลยนะครับ อย่างผมดู Justice League นี่ฮะหรือว่าพวก Joker ใน HBO Go คือผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยภาพเนี่ยมัน 1080p ก็จริง แต่มันไม่ชัดเท่าแผ่นนะฮะ Blu-ray กล่องน้ำเงินที่เป็น 1080p Blu-ray อย่างเงี้ยนะเพราะว่า bitrate เนี่ยมันค่อนข้างต่ำ HBO เนี่ยเขายังเพิ่งเข้ามาจับวงการ Streaming อาจจะยังทำไม่ได้เก่งเท่าหรือทรัพยากรเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีเท่า Netflix นั่นเองนะครับส่วนระบบเสียงเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นแบบ2 Channel เท่านั้นนะครับค่าสมาชิกเนี่ยก็อยู่มาสัก 149 บาทต่อเดือน ถือว่าพอดูเอาเนื้อเรื่องได้อะแต่ว่าถ้าเอาคุณภาพเนี่ย Netflix ก็ยังถือว่าเหนือกว่า 3นะครับก็คือ Apple TV กับบริการการซื้อหนังเนี่ยพวก iTunes ต่างๆ เพราะว่าคุณภาพของภาพเนี่ยขั้นสูงสุดก็เป็น 4K HDR Dolby Vision เลยนะถ้าเป็นหนังเรื่องใหม่ๆนะแต่ถ้าเรื่องเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นแบบ HD อยู่ Apple TV เนี่ยถือว่าเป็นบริการ Streaming นะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยนะแล้วก็ให้คุณภาพของภาพและเสียงดีที่สุดอยู่นะครับอย่าง bitrate สูงสุดที่เขาส่งมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 29 ถึง 41 เมกะบิต per second เลยที่เขาส่งมา ก็จัดว่ามากกว่า Netflix ด้วยนะครับระบบเสียงเนี่ยก็เป็น Dolby Atmos ด้วยนะครับในหลาย ๆ เรื่อง หนังต่างๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใหม่ชนโรงที่สุดนะครับอย่าง Netflix เนี่ยก็จะเป็นหนังค่อนข้างเก่าหรือว่าจะเป็น Original Series ของเขา แต่ Apple TV เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังค่อนข้างชนโรงนะครับเนี่ยอย่าง Godzilla vs Kong แบบเนี้ยนะครับหรือว่า Sonic นะฮะพวกนี้เป็น 4K HDR ทั้งหมดสำหรับราคาของการซื้อขาดนะครับถ้าเป็นโปรโมชั่นเนี่ยหลาย ๆ เรื่องเราจะได้อยู่ที่ 99 บาทนะเนี่ยอย่างผมซื้อดันเคิร์กนะฮะหรือว่าGemini Man เนี่ยอยู่ที่ 99 บาทเท่านั้น แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องใหม่ ๆ หน่อยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 499 บาทถึง 599 บาทครับตามหลักเนี่ยราคามันก็จะกระโดดขึ้นมา แต่ก็ยังถือว่าถูกกว่าแผ่น 4K Ultra HD Blu-ray อยู่ดีครับ มาดูอย่างที่ 4 กันบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่มีในไทยนะ แต่ผมให้เป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ เป็นบริการของทาง Sony BRAVIA รุ่นใหม่ๆนะครับ เรียกว่า BRAVIA Core โอ้นะก็ตอนนี้ก็จะมีที่พวกประเทศสหรัฐอเมริกาครับ บ้านเราเนี่ยเขายังไม่เปิดบริการมา เป็นบริการนะครับดูหนัง Streaming ในเครือ Sony Picture ของเขานี่ครับ อย่างเรื่อง Bloodshot แบบนี้นะ Venom นะครับ หรือพวก Spider-Man ต่างๆนะครับ ภาพเนี่ยก็เป็นแบบ 4K HDR เลยนะครับ แล้วก็รองรับนะ format แบบ IMAX Enhanced ด้วยก็คือบางเรื่องเนี่ยเขาก็จะทำแบบว่าเฮ้ยฉายใหญ่ให้แบบเต็มจอทีวีไปเลย ไม่ต้องเหลือขอบดำด้านบนกับด้านล่างนะครับ ทาง Sony เนี่ยเขาเคลมว่าเป็นบริการ Streaming นะครับที่ให้คุณภาพของภาพดีที่สุด เหนือกว่า Netflix เหนือกว่า Apple TV และมีความใกล้เคียงกับแผ่นหนัง 4K Ultra HD Blu-ray แบบนี้นะครับ เพราะว่าโอเคความคมชัดเนี่ย 4K เหมือนกัน แต่ bitrate เนี่ยของเขาเคลมเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 80 เมกะบิต per second ซึ่งถือว่ามีความใกล้เคียงกับแผ่นหนัง 4K Ultra HD Blu-ray นั่นเองครับ บริการนี้นะครับทาง Sony เขาให้ดูฟรีนะ บ้านเรายังไม่ได้เปิดออกมาให้เราดูนะครับ ดูได้ที่ประเทศนอกอย่างเดียวเท่านั้นก่อนนะ บ้านเราก็ต้องรอไปก่อน มาดูอย่างที่ 5 กันบ้างนะครับ อย่างที่ 5 นี่ก็คือแผ่น 4K Ultra HD Blu-ray นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัว benchmark นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่แบบว่าเอามาตั้งเทียบกับพวกบริการ Streaming นี่แหละ เพราะว่าบริการ Streaming เนี่ย ตามหลักเขาก็บอกว่าอยากจะทำคุณภาพของภาพเนี่ยให้เทียบเคียงนะครับกับแผ่นหนัง 4K เหล่านี้ เพราะตรงนี้ก็ถือว่าสุดทางนะครับสำหรับการรับชมภายในบ้านนั่นเอง ซึ่ง bitrate นะครับของแผ่นหนัง 4K Ultra HD Blu-ray เนี่ยก็จะอยู่ที่ 108 ถึง 128 เมกะบิต per second เลย ก็จัดว่าสูงที่สุดนะสำหรับการรับชมภายในบ้านใช่ไหมก็ถือว่าเป็นปลายทางที่สุดแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัว benchmark ของทางบริการ Streaming ต่างๆครับว่ายังไงก็พยายามจะไปให้ถึงนะแต่แน่นอนมันเป็นการดูแบบออฟไลน์ไงมันอัดทุกอย่างมาได้อยู่แล้วนะครับแต่บริการ Streaming เนี่ยมันจะไม่สามารถส่งนะฮะประมาณ 100 เมกะบิต per second ได้อะคือมันกิน bandwidth มากเลย เขาก็เอาแบบพอดิบพอดีอะอย่าง Netflix ก็ประมาณ 15-17 ถูกไหมApple TV ก็อยู่ที่ 40 41 อะไรเงี้ยนะ max ที่สุด และสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นตัว benchmark ใหญ่ที่สุดนะ ก็คือโรงหนังนั่นเองนะครับ หรือเขาเรียกว่ามาตรฐาน digital cinema แบบ 4K โอเคว่าชัด 4K เหมือนกัน ผมให้เพื่อนๆทายดูนะครับว่า bitrate เนี่ยของเขาเนี่ยสูงสุดนะครับที่เอาไว้ฉายในโรงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 3 2 1 เฉลยครับ นี่อยู่ที่ 250 เมกะบิต per second นั่นเอง ก็จัดว่าสูงกว่าพวกแผ่น 4K Blu-ray ขึ้นไปอีกขยักหนึ่งเลยครับ ยิ่งถ้าเทียบกับ Streaming นะโห Streaming เนี่ย 15 16 17 เมกะบิต per second ของ Netflix เห็นไหมก็ถือว่าสูงกว่าพวกบริการ Streaming ทุกอย่างสูงกว่าแผ่นด้วย แน่นอนว่าโรงหนังเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปลายทางที่สุดแล้วในการเปรียบเทียบ เพราะว่าทุกคนอ่ะเวลาทำแผ่นออกมานะครับทำ Streaming คือก็อยากจะได้ภาพได้ใกล้เคียงทัดเทียมกับโรงหนังนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันขี้ฟ้องเลยนะ เพราะโปรเจคเตอร์เวลามันฉายมันฉายใหญ่จอมันใหญ่เป็นหลายร้อยนิ้วนะครับถ้าคุณภาพไม่ดีนะครับเม็ดพิกเซลสีจางๆลงเนี่ยมันก็ดูแล้วสังเกตได้ง่ายอ่ะและสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับแอปนี้เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราเลยสดๆร้อนๆนะครับ Disney Plus Hotstar นะครับรวบรวมหนังแล้วก็ซีรีส์ยอดฮิตนะ จากทั้งค่าย Marvel นี่ครับพวกซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับการ์ตูน Disney นะครับพวก Star Wars นะฮะ X-Men เนี่ยก็มาครบเลยสำหรับเจ้านี้นะครับ อย่างหนังเรื่องใหม่ๆ อย่าง Avengers Endgame นะครับ แล้วก็รวมถึงซีรีส์ที่เป็น original ของเขาเองเนี่ย อย่าง Loki แล้วก็ Falcon and Winter Soldier เขาให้ภาพมาเป็น 4K แล้วก็ HDR แบบ Dolby Vision เลยนะครับ ส่วน bitrate เนี่ย เท่าที่เราเช็คดูนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 Megabit per second ส่วนหนังเรื่องอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นหนังเก่าหน่อยก็จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ HD ส่วนระบบเสียงเนี่ยก็จะเป็น 5.1 Channel แบบธรรมดานะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการอัปเกรดให้เป็น Dolby Atmos ในเร็วๆนี้สำหรับค่าสมาชิกรายปีนะครับจะอยู่ที่ 799 บาทต่อปี ถือว่าถูกเลยนะ แล้วก็สำหรับลูกค้า AIS นะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะฮะอยู่ที่สักเดือนละ 49 บาทเท่านั้นเห็นไหมคือถ้าเราเทียบกับ Streaming เจ้าอื่นเนี่ยก็ถือว่าถูกที่สุดเลยครับ อ่ะแถมให้อีกแอปหนึ่งนะครับก็คือ Amazon Prime Video นะครับ โดยแอปนี้ถือว่าเป็นแอปนอกกระแสนะ คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะ เขาจะดังในเรื่องคอนเทนต์ Amazon Original ของตัวเองนะครับ อย่างเรื่อง The Tomorrow War นะครับนำแสดงโดยพระเอกอย่าง Chris Pratt นี่แล้วก็ The Boys พวกเนี้ยเราได้ภาพ 4K HDR เลยนะครับ แล้วก็ bitrate เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 Megabit per second แล้วก็ระบบเสียงให้มาเป็นแบบ 5.1 Channel ครับ แต่ก็มีบางเรื่องอย่าง Jack Ryan นะครับที่ได้ภาพแบบ Dolby Vision และเสียงแบบ Dolby Atmos เลย ส่วนหนังฮอลลีวูดเรื่องอื่นๆที่เขาไปดีลมานะครับความละเอียดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ HD และค่าสมาชิกจะอยู่ที่ 199 บาทต่อเดือน อ่ะสรุปนะครับนี่เห็นไหมผมไล่เรียงตามลำดับนะให้ดูเลยนะครับว่า 4K HDR เหมือนกันแต่คุณภาพของภาพก็ต่างกันได้ด้วย bitrate นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามคำว่า bitrate เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินทุกอย่างเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะมันมีเรื่องปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างการเข้ารหัสวิดีโอต่างๆนะครับ speed ของอินเทอร์เน็ตด้วย อย่างผมเนี่ยจะลองแชร์ประสบการณ์ในการเปรียบเทียบระหว่างแอปพลิเคชันให้ดูนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมลองเอา HBO Go นะครับซึ่งเป็นแบบ 1080p นะครับไปเทียบกับพวก Netflix หรือว่า Apple TV แบบ 4K นี่ คือ 1080p เนี่ยแล้วก็ bitrate ค่อนข้างต่ำด้วย HBO Go นะประมาณ 3-5 เมกะบิต per second ภาพเนี่ยถ้าเราดูจริงๆนะเราจะสังเกตได้ว่ามันยังมีความหยาบกร้านเกิดขึ้นอยู่ มันอาจจะยังไม่ได้เนียนเท่าแผ่น Blu-ray นะครับมันยังมีความประมาณ DVD อยู่ประมาณนึงอ่ะ อันนี้ผมให้ Netflix กับ Apple TV เนี่ยชนะ HBO Go ค่ะเนี่ยทั้งเรื่อง Resolution 4K กับ 1080p กับเรื่อง bitrate ด้วยนะ อย่าง Netflix เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าตลาดมาอย่างยาวนานนะครับ มีการวางเครือข่ายในการ Streaming ไว้อย่างดี แถมมีเทคนิคในการบีบอัดไฟล์ที่เก่งทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ bitrate ที่สูง แต่ก็ได้คุณภาพของภาพที่ชัดในระดับน่าพอใจเลย หรือบางทีเนี่ยก็ถือว่าชัดกว่าเจ้าใหม่ๆ ที่ให้ bitrate สูงกว่าด้วยซ้ำครับ แต่สุดท้ายเนี่ยปลายทางสำหรับภายในบ้านที่สุดเลยเนี่ยคือแผ่นหนัง 4K Ultra HD Blu-ray ไอ้ตรงเนี้ยนะครับภาพและเสียงมาเต็มเพราะมันเป็นแบบออฟไลน์นะโอ้ bitrate เนี่ยก็อัดจัดมาแน่นนะครับ ระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos แบบ True HD ด้วยคือจะเรียกว่าเป็น Dolby Atmos แบบ High Def อะนะไม่ได้ลดทอนความละเอียดหรือ bitrate ลงเหมือนพวกนะฮะแอป Netflix กับ Apple TV นั่นเอง อันนี้เราเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ พวกน้ำหนักของสีนะครับความเจิดจรัสความสว่างนะครับแล้วก็รายละเอียดภาพต่างๆเนี่ยถือว่ามาครบที่สุดเลย แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมมีโอกาสได้ดู Netflix แล้วก็ Apple TV นะทั้งดูเองแบบจริงจังนะครับแล้วก็เอามาทดสอบพวกทีวีกับโปรเจคเตอร์เนี่ย ตามหลักแล้วเนี่ยผมว่าคุณภาพของมันเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับดีเพียงพอกับการรับชมแบบพื้นฐานทั่วไปแล้วนะครับคือบางทีเนี่ยเห็นไหมราคามันก็จะถือว่าถูกกว่าการซื้อแผ่นแผ่นเนี่ยมันก็ประมาณสัก 400 บาทไปจนถึง 2,000 บาทนะอันนี้แล้วแต่เรื่องด้วยนะครับจริงๆเนี่ยพวก Streaming Service เนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็นอันๆ Netflix Apple TV ผมถือว่าคุณภาพผ่านนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็นการประหยัดเงินด้วย เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ที่เราอยากจะเสพหนังนะครับ ที่ให้คุณภาพสูงแบบถูกลิขสิทธิ์ครับ และสุดท้ายเนี่ยผมทิ้งตารางเปรียบเทียบเอาไว้นะครับ เห็นไหมทั้งเรื่องของความละเอียดของภาพนะครับ bitrate นะฮะราคาค่าสมาชิกต่างๆ เปรียบเทียบกันหมดเลย Netflix HBO Go นะครับ Apple TV BRAVIA Core แผ่นหนัง และรวมถึงโรงหนังแบบ Digital Cinema 4K โออันนี้ก็ถือว่าเป็น reference ข้อมูลนะครับ ให้ท่านรับทราบไว้เป็นความรู้อ้างอิงนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับทำให้ท่านไขข้อข้องใจนะว่าเฮ้ยดูหนัง 4K จากแหล่งไหนให้คุณภาพของภาพดีที่สุด นะถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ